หล่อร้อนเนี่ยเนาะ
ตื่นอยู่เด้ว่างั้น กูก็ตื่นอยู่เด้ขึ้นมาตำรวจเลย
แล้วทุกคนเกมไปแล้วหนึ่งคัน พี่ไปออกโชว์ด้วยพี่ ว่าแต่ว่ารถมันตึงแห้งกูอยากซับโดดปุ๊บกูอยากมันเกิดไงไหมยายานี่ห้าง
กูใส่เอง
ไปลองออกธรรมดาดู
มันสิบ่ปิด
<laughs> เออปินเด้อ บอยเอาล่องไหลธรรมดาไหมมันจะปินได้พี่ ว้ายปินก็ยังมันนั่นแล้วมึง
บ่เดี๋ยวลบ
เดี๋ยวลมอีกมึง
ลบอีกเนาะ
คือไปไหนก็ได้คือตามที่บอก
ผลเมาแล้ว ก็ว่าแล้ว แล้วแบบ บ่มีเหรอใช่ไหมสั่นก่อน เดี๋ยวไปหาน้ำเขากันเลย มันบ่รู้ดอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้
ปาดถือเลย
บอกมันบ่รู้ดอก หาตาหลุยได้เตะหรือมันมีน็อต อยู่ตู้เอาลวดน่ะมันบ่หลุดดอกเทสแหนก็บ่หลุด มันติดก่อนบ่เท่านั้นล่ะนั่นรถมึงอ่ะ เออติด ว่ามันบ่ติดอ่ะ <laughs> ขับขี่ปลอดภัยบ่ต้องฟ้าวบ่ต้องฟังดอกก็ค่อยไป บ่แม่นบ่ได้บู ฮะ หาตาหลุยได้เตะหรือมันมีน็อต อยู่ตู้เอาลวดน่ะมันบ่หลุดดอกเทสแหนก็บ่หลุด มันติดก่อนบ่เท่านั้นล่ะนั่นรถมึงอ่ะ เออติด ว่ามันบ่ติดอ่ะ <laughs> ขับขี่ปลอดภัยบ่ต้องฟ้าวบ่ต้องฟังดอกก็ค่อยไป บ่แม่นบ่ได้บู ฮะ ไปเดินทางต่อเลยทุกคน โอ้สะดุดเนาะ ว้าวบรรยากาศโคตรดีอ๋อ เดินทางต่อเลยทุกคนรถ มีเกมไปแล้วหนึ่งคันนะครับ
โดดไป
เนี่ยครับ
มาถาโดดไป
ถ้า บอกลุงมาว่าด้วยกัน แม่นไอ้ที่ว่าทักหาผมป่ะเนี่ย ไอ้มาใส่นะ
มาแต่พุ่นแล้วอยู่ ทางเดียวอยู่ฟังนึงพุ่นแล้ว
ที่ว่าทักหาผมในแชทบอก
แม่น
โอ้ ปาขึ้นมาไว้เหรอ เออ โอ้105คันนี้เป็นแรงอ่ะทุกคน ใส่เป็นหัวฉีดแต่ว่า น่าจะเป็นหัวฉีดนะทุกคนเห็นเป็นเรือนนะทุกคน โอ้แรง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  เข้าวัดมาทุกคน จังหวะนี้เข้าวัดก็มาว่ะ <laughs> สอดใส่นัวนี่ เออ โอ้วัดแบบเป็นตาหน้าอยู่นะทุกคนแบบเงียบสงบดีว่ะ วัยรุ่นสีบาวเรายังไม่มานะทุกคนวันนี้ว่าจะเอามาแดกวัยรุ่นสีบาวด้วยนี่ จอดนี้ก่อนจอดรอโซดาก่อน จอดนี้ก่อน
ได้อีกแล้วเหรอ เอ้ย กันเรื่องอีกแล้ว ก็ได้อยู่ไหน
เดี๋ยวโทรหาก่อน โอเคครับผมเดินทางต่อเลยครับ เดินทางต่อเลยนะคน มีอีกหลายกลุ่มรอจอดรอเราอยู่นะครับ โอ้โห เฮ้ย มันเป็นยังวะ คือจังรถหัวเทียนบอดนี่เว้ย เบิ่นบ่ออกแหม ปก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 อยู่
53
ฮะ 53 ไปแล้ว <laughs> มีนะคันแรงๆว่ะ ไทยเสียโบใส่กันว่ะ <laughs> วันนี้มาแบบสีวาวมาคันหนึ่งนะทุกคน แล้วพาแดกสีวาว โอ้ยขี้หัวโพด เออ ด่าอีกแล้ว เอาแม่ โอ้ ฟาดไงเลยว่ะ โอ้โห เบาได้เบาเบาได้เบา
เต็มเบ้าตาหมดเลย
<laughs> โอ้รถเรามีสะดุดป่ะทุกคน เป็นหยังกับบ่รู้ คือจังหัวเทียนบอดนี่ ไม่อย่างนั้นก็แบบรถเครื่องยังไม่ร้อนนะทุกคน อาการรถผมประมาณนี้เลย รอเครื่องร้อนก่อน
รีวิวสัก2 กิโลเปล่า
ฮะ
สัก2 กิโลเปล่า
เดินทางต่อเลยทุกคน หนทางอีกยาวนะทุกคน ไม่รู้ว่ามุมกล้องได้ไหมก็คอมเมนต์ช่วยบอกหน่อยนะครับ อีกไกลอยู่นะครับทีมงานละวันลำนะทุกคนก็รู้ๆกันอยู่ว่าทีมงานละวันลำ ไม่รีบอะครับก็ค่อยๆไปนะครับ เนี่ยสีเบา โซดา โซดา เดี๋ยวอีก เอาไหมเนี่ยไหมเนี่ยไม่ได้เดี๋ยวมาหันน่ะ ยกโชว์ไหมนะ ยกไหมนะ ไว้บ่เวียน
โอ้ยหรอกโอ้ย เขาผ่านตามก็
<laughs>
ระวังอะไรไปแล้วไปเจ้าวัดไปเลยหรอกรอบแล้ว
ขับรถเล่นไปเลยทุกคน ผมไม่ตัดคลิปละทุกคน ผมเอาแบบขับรถเล่นชิวๆไปเลย ไม่ขี่แรงนะทุกคน แต่ว่าก็เฝ้าอยู่นะทุกคน กลัวพี่อยู่แถวน้ำพองก็เจ้ารอนะครับ ทรงคันส้มแม่งมันได้ว่ะ น้องส้มจิตผมมันทรงได้อะทุกคน เอาเพิ่งขับ บรรยากาศอย่างดีเลยวันเนี้ย คนอย่างเยอะนะคนมีแบบนี่แต่ทีมงานเรานะ ทีมงานเรามาไม่ครบหรอกทุกคน แต่ว่ามันก็เยอะนะแบบมารวมกันหลายทางอยู่นะ ทางในเมืองก็มี ยังไง ยังไง
นี่ยังร้านอะไรอย่างวะ
ผ่านปลาอย่าง มีแต่
พูดออกไปพุ่นหนาทางหนาเพื่อน
ออกไปไกลกัน
มีอยู่ไอ้ทั้งหน้า บดได้บ่
เรียนแมงเลยเหรอ
ฮะ
เรียนแมงเลยเหรอ
บด
ร้านเป็นอะไรนี่มันเปิดเหรอ
บ่เปิดแต่ ไปลาทั้งหน้าแล้วไอ้มีหรอก 53ห้าว <laughs> 53ห้าวอ่ะ53มันห้าวเกิน ห้าวแต่ว่ารถเราวิ่งไม่ได้แล้วทุกคน ห้าวไปงั้นแหละทุกคนก็ ชิงๆอะครับทุกคนนี้ บรรยากาศโคตรดีเลย ป้อนรถเดิมหมอบกันนะ ฮะ เกือบตำง่วงไหมอ๋อ บรรยากาศโคตรดีเลยว่ะ บรรยากาศดีมากทุกคน เราต้องรีบแล้วเด้นี่คนรอหลายเด้นี่ ชมบรรยากาศทิวทัศน์ เขื่อนวรัตน์ชิวๆครับ อันนี้ก็จะเป็นภูเห็นช้างสีนะทุกคน ไม่รู้ว่าเสียงชัดหรือไม่นะครับก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับทุกคน โทรศัพท์เรา ที่ไปโทรศัพท์ <laughs> เอาว่าจะเอาว่าวัยรุ่นน่ะ ทุกคน ผมว่าน่าจะหัวเทียนบอดนะทุกคน มันเร่งไม่ขึ้นเลยว่ะ เครื่องมันก็ร้อนแล้วนะ ว้ายสาวอ่ะ สาวกระเป๋าเขียวอ่ะ โอ้ โอ้รถหัวเทียนบอดเดือ คล้ายๆหัวเทียนบอดเลยว่ะ โอ้อาการแบบว่าเบิ้ลไม่ไปป่ะทุกคน หัวเทียนบอดแน่เลย ชัวร์ 100% เออ
มันก็เป็นจังซาน
คือจังหัวเทียนบอดเนี่ย หัวเทียนบอดนี่หลี เมื่อบ้านล่างรถแม่ โอ้จบแล้วหัวเทียนบอด ฮะ บอดมันเรียนไม่ได้เลยมัน มันบิดมาขึ้นเลยแม่ ฮะ เป็นน้ำหัวเทียนแหละหัวเทียนโดนเราไม่ได้เปลี่ยน แถมล้างรถพร้อม ตั้งแต่ไปทริปมันไกลๆพูน ไม่ได้เปลี่ยนได้เทีย น่าจะหัวเทียน น่าจะหัวเทียนแหละทุกคน ผมเปลี่ยนตั้งแต่ตอนไปทริป บ้านไผ่นะทุกคนก็ เปลี่ยนแล้วก็ไปซื้อ ของใหม่มาแล้วก็ไปเปลี่ยนของเดิมของเก่าๆอีกของน้อง เก่าๆนะคนก็จะ โอ้ประมาณ4-5-6 เดือนละตี นี่แหละทุกคนหัวเทียนประมาณนี้ รถวิ่งไม่ได้เลย โคตรเซ็งนี่แหละทุกคนรถไม่ได้ไล่มานะ เดี๋ยวถ้าเจอร้านเปลี่ยนหัวเทียนเราก็จะไปจอดเปลี่ยนแหละทุกคน แล้วถ่ายให้ดูอีกครั้งนะทุกคน